สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nonny Majoriga เช่นเคยนั่นเองเนาะซึ่งกลับมาแล้วกับการรีวิวครั้งนี้บอกเลยว่า Energy มาแบบว่าพุ่งพานมากๆเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นลูกสาวคนโปรดเลยก็ว่าได้นะใครเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องอยากจะเป็นเจ้าของแล้วก็อยากได้นั่นเองเนาะเพราะมัน มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยรู้สึกหลงรักมากๆพอเห็นแค่รูปอะนึกออกปะคือต้องบอกเลยนะทุกคนว่าแบบดีใจมากๆที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาเพราะว่า ตอนที่อยากได้เนี่ยคือไปถามร้านพีมาหลายร้านมากที่แบบหรือตามหากับหลายๆเอ่อ กลุ่มตุ๊กตาที่แบบเขาให้ตามหาเนาะก็คือไม่มีใครปล่อยเลย แล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรอะ โชคชะตาที่เราจะได้มาพบกันก็เลยทำให้แบบ เราได้มาเจอตุ๊กตาตัวนี้ซึ่ง story แบบอยากจะเล่าให้ฟังแต่มันยาวมากๆกว่าจะได้ตุ๊กตาตัวนี้มาเพราะว่า
เป็นแบบจากที่คนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงแบบเออแบบหลายๆทอดแล้วแบบมาถึงเราอะนึกออกไหมแล้วได้มาทั้งเป็นงานกล่อง
แต่ซึ่งบอกเลยว่านนท์ถ่ายคลิปเป็นงานกล่องแกะกล่องไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาแต่คราวนี้เนี่ยเราก็มีการแบบว่าเอาถอดชุดมาเล่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ปล่อยชุดไป เหลือแต่แค่ชุด ที่แบบเป็น signature ของเขาที่ใส่มาพร้อมกับกล่องนั่นเองเนาะแต่คือทีเนี้ยเราก็แบบเออไม่ค่อยได้แบบหยิบมาใช้หยิบมาเล่นเพราะเราแกะออกมาแล้วจากกล่องเราไม่ได้แบบใส่ไว้ในกล่องสวยๆเหมือนเดิมนึกออกไหมเราก็เลยแบบเออปล่อยไปนั่นเองเนาะแต่ยังไงก็เดี๋ยวไปดูตุ๊กตาตัวนี้เลยพูดมายาวนานมากๆจ้าตอนนี้น้องก็มาอยู่กันที่มือของนนท์แล้วนั่นเองเนาะคือ จะบอกเลยว่าชื่อรุ่นของเขาก็คือ On Location South Beach นั่นเองเนาะหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า South Beach เพราะเขามีมาถึงสี่แบบด้วยกันก็มี South Beach มิลานเอ่อบาร์เซโลนาแล้วก็อะไรมอนเตคาโลหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าแต่คือ สี่แบบเนี่ยหน้าตาเนี่ยจะเป็นลาล่าไปแล้วสามอีกตัวเนี่ยก็คืออีกโมหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วแบบสวยเหมือนกันทั้งทั้งสี่รุ่นเนี่ยคือสวยเหมือนกันแต่ที่นนมีตอนนี้คือมีอยู่แค่สองรุ่นก็คือ On Location South Beach กับ บาร์เซโลนานั่นเองเนาะตาดาอันนี้ก็คือสภาพกล่องที่ยังคงสภาพไว้ประมาณนี้คือเห็นได้เลยถึงอารยธรรมต่างๆในการแกะชุดน้องออกไปนั่นเองเนาะแต่ จะบอกเลยว่าเขามากับนี่เลยเอ่อใบ cer ของเขานะตัวนี้เป็น Pink Label และเขาผลิตในปี สองพันห้า นั่นเองเนาะเอามาดูด้านหลังดีกว่าเพราะด้านหลังมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเขาอธิบายแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าของน้องแต่ละชุดเลยนะคะซึ่งในกล่องเนี่ยเขามาทั้งหมดสามชุดด้วยกันก็คือชุดที่ใส่อยู่ก็คือที่เห็นไปเมื่อกี้เลยก็คือเป็นชุดว่ายน้ำบิกินี่นั่นเองเนาะแล้วก็เป็นชุดลำลองอันนี้ชุดนี้เดี๋ยว insert รูปให้ตรงนี้ชัดๆนะคือแบบมันเป็นเสื้อแบบ เสื้อสีส้ม บอกเลยว่าตัวนี้กางเกงยีนสวยมากๆ คือแบบเขาเป็นกางเกงยีนขาม้าเบาๆ ไม่ได้ขาม้าหนักนะ แต่แบบคือสวยมากกับบูท แล้วคืออีกชุดหนึ่งอันนี้ชุดนี้สวยมากๆ บอกเลยว่ามันเป็นชุดปาร์ตี้ที่ไปแบบว่างานค็อกเทลต่างๆ เป็นชุด cocktail dress นั่นเองเนาะ เป็นชุดสีพาสเทลสีฟ้าสวยมาก ถ้าใครชอบสีฟ้าคือชุดนี้คือน่ารัก และ cutting เขาดีมากๆ เขามีการจับเดฟตรงหน้าอกด้วย เดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งตรงนี้นั่นเองเนาะ กับรองเท้าแล้วก็กระเป๋าเนี่ยมาแบบเป็นกระเป๋าโซ่ มีโซ่นั่นเองเนาะ น่ารักมากๆ คือแบบบอกเลยว่าเอาใจไปเลยกับชุดนี้ ไม่ได้แค่ชุดนี้ คือทั้งสามชุดอะรู้ปะยังไม่พอ accessory ต่างๆ แว่นตาต่างหู ผ้าพันผมกระเป๋า มาแบบจัดเต็มกระเป๋าคือให้มาทั้งหมดสองใบ มีใบสีส้มที่เห็นที่ถือไว้กับใบสีฟ้านั่นเองเนาะ คือแบบดีอะเดี๋ยวเอาหยิบใบ cer มาให้ดู ใบ cer เขาก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะคะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้แถมอันนี้เลย เขาเรียกอะไรนะ โพลารอยด์เหรอ มันไม่ใช่โพลารอยด์มันเป็นรูปอะเป็นรูปภาพของตุ๊กตาตัวนี้ ไม่รู้ว่าเขาสุ่มแจกหรือเปล่า เป็นแบบว่า run ของแต่ละกล่องหรือเปล่า ใครที่มีตุ๊กตาตัวนี้เหมือนกัน ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าได้รูปอะไร คือในความคิดนนท์ว่าเขาน่าจะสุ่มนะ เพราะว่ามันมีหลายรูปในหลังกล่องนะตั้งสามรูปสามแบบ แต่นนท์ได้รูปนี้มา และที่สำคัญเลยเรามาดูตุ๊กตากันชัดๆเลยน้องแบบว่าหน้าสวยมากๆ คือแบบ อยากให้เห็นรูปที่นนท์แบบว่าเห็นก่อนที่นนท์จะซื้อนึกออกปะมันเป็นรูปนี้นะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ แล้วที่สำคัญที่นนท์บอกไว้ว่านนท์จะหยิบอีกตัวหนึ่งคือบาร์เซโลนาให้ดูว่านนท์ได้มาเป็นงานนูดนั่นเองเนาะ ทาดาตอนนี้น้องก็อยู่กับเราแล้วเนาะคือตัวนี้เป็นบาร์เซโลนาแต่นนท์ได้งานนูดมา หน้าน้องแบบว่าสวยมาก makeup ของน้องเนี่ยจะออกเป็นสีโทนเทาๆ nude ๆนะจ๊ะแต่ตัวนี้จะออกชมพูหน่อยคือถ้าให้คะแนน makeup คือชอบตัวนี้มากกว่าแต่ถามว่าตัวนี้ต้องมีไหมก็ต้องมีอีกอย่างคืออยากได้ชุดของน้องอะสีชมพูอะตัวนี้บาร์เซโลนาใครมีก็ ทักมาได้เลยนะคือแบบตามหาตามหาในช่อง YouTube เนี่ยแหละ ทาดาก็จบไปแล้วกับการรีวิวตุ๊กตาในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยทุกคนชอบกันไหมเอ่ยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้านล่างและถ้าใครมีอะไรแนะนำให้นนท์อยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับตุ๊กตา Barbie เนี่ยก็พูดคุยกันใต้ล่างคลิปได้เลยนั่นเองเนาะยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องนนท์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนานๆทีจะมาทีก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะรอชมกันอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย คือแบบ เก่งมากคำพูดน่ะคือแบบพูดเก่งมากแล้วคือแบบชอบตุ๊กตาตัวนี้มากๆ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 ให้อภัยด้วยนะถ้าคือแบบเยอะไปอ่ะ